สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดดอกกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยเด้อค่ะเด้อ ผักกวางตุ้งพี่น้องนี่ ดอกมันล่ะพี่น้องจ๋า ดอกมันลำมันแม่น้องวุ้นซ่อมเรียบแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีกะหล่ำนำจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า ดอกกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยค่ะ ก็สิมีดอกกวางตุ้งแล้วก็กระเทียมค่ะ ตำหยาบไว้เนาะค่ะเนาะ วัตถุดิบเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อน ใส่กระเทียมสับลงไปจ้ะ ผัดกระเทียมให้หอมจ้ะ ใส่พริกก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าสำหรับแม่น้องวุ้นบ่ใส่พริก เพราะว่าแม่น้องวุ้นผัดน้ำมันหอย กระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราก็ใส่ดอกกวางตุ้งกับกะหล่ำลงไปเลยจ้า ผัดให้ยุบลงค่ะ หวานเด้อจ้าเด้อ ดอกกวางตุ้ง นี่ค่ะ พอผัดยุบลงแบบนี้แล้ว เฮาสิทำการปรุงเลยจ้ะ มาจ้ะ ปรุงกันเลยนะคะ รสดีจ้ะ ผงชูรสจ้ะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ปรุงแค่นี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ โอเคค่ะ ไปจ้า เตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กะหล่ำกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยพี่น้องจ้า เตรียมถาดมาเลยจ้า มาค่ะ เทเลยค่ะ ดอกกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีกะหล่ำนำเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยจ้า ดอกกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยจ้า อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ